สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการโมเดิร์นเกษตรนะคะที่คลื่น FM 96.0 ค่ะเราสามารถที่จะฟังผ่าน Facebook Live นะคะ Zaab News Radio ค่ะหรือจะฟังผ่านเว็บก็ได้นะคะ www Zaab News นะคะ Z แล้วก็ A B Boy นะคะแล้วก็ NEWS News ค่ะที่แปลว่าข่าวนะคะ Zaab News ค่ะสามารถที่จะฟังได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะทั่วโลกเลยค่ะวันนี้รายการโมเดิร์นเกษตรนะคะทุกวันศุกร์จะเป็นเรื่องของการเงินกับธุรกิจเกษตรนะคะทุกครั้งเราก็จะเชิญคุณกันตพลแก้วมณีนะคะอดีตผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ SME D Bank และก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจ SME COACH ผู้ช่วย SME ค่ะเพื่อมาแนะนำการเงินให้กับท่านผู้ฟังนะคะสวัสดีค่ะพี่กันตพลค่ะ
สวัสดีครับคุณเจ้าฟ้าครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
แหมวันศุกร์มันก็เร็วมากนะคะดิฉันก็รอฟังตอนต่อไปเลยนะคะต้องขอเท้าความนิดนึงค่ะครั้งที่แล้วพี่กันตพลได้แนะนำแล้วว่าการจะคิดต้นทุนทางการเกษตรนะคะอย่าลืมที่จะจดพูดง่ายๆว่าจดทุกอย่างไว้ก่อนแต่เพราะว่าคุณจะได้เห็นต้นทุนที่แท้จริงแต่ทีนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกละค่ะที่ต้องขอความแนะนำจากคุณกันตพลค่ะพี่คะมันมีตัวไหนอีกที่เราจะต้อง
ครับคุณเจ้าฟ้าครับเจ้าฟ้าครับผมขออนุญาตทวนหลักการนิดหนึ่งนะครับจะได้ท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่จะได้ต่อเรื่องได้นะครับ
จด ค่ะ ค่ะ
หลักการของเกษตร SME เนี่ยนะครับคราวที่แล้วคุณเจ้าฟ้าก็ ให้ข้อสรุปไว้นิดหนึ่งผมว่าน่าสนใจก็คือว่าถ้าเราเตรียมไว้อย่างครบถ้วนในเรื่องของการคิด ต้นทุนค่าใช้จ่ายราคาขายเนี่ยนะครับเมื่อเราโตขึ้นไปเรื่อยๆเป็น SME ที่ smart ขึ้นเรื่อยๆขยับขยาย ขนาดของการขายผลผลิตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการจดทุกเม็ดการจดทุกรายการเนี่ยมันทำให้เราบริหารจัดการได้แล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุงต้นทุนค่าใช้จ่ายให้มันลดลงได้ในฤดูกาลต่อไปนะครับอันนั้นเป็นข้อสรุปที่คุณช่อฟ้าช่วยสรุปไว้คราวที่แล้วซึ่งผมคิดว่าเห็นชัดมากนะครับ เพราะนั้นหลักการก็คือเกษตร SME ต้องเก็บรายละเอียดต้นทุนการผลิตก็คือการปลูกผลผลิตเนี่ยนะครับและค่าใช้จ่ายต่างๆให้ครบถ้วนครับลงเงินลงแรงไปแล้วต้องไม่ขาดทุน นะครับคราวที่แล้วเราก็พูดกันไปแล้วในเรื่อง 4-5 อย่างของประเภทแรงงานนะครับหลักการเนี่ยของการที่จดเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อรวมแล้วเนี่ยท่านจะได้ทราบว่าท่านลงต้นทุนไปท่านลงค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปต่อฤดูกาลเนี่ย มันเท่าไหร่กันแน่ นะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับผลผลิตที่ท่านจะส่งถึงมือตลาดนะครับไม่ต้องถึงผู้บริโภคละเพราะท่านอาจจะไม่ได้ขายตรงไปที่ผู้บริโภคแต่ท่านอาจจะไปขายที่ผู้ค้าส่งอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับหรือท่านจะขายตรงก็ตามนะครับท่านต้องรวมให้ได้ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนไปถึงผู้ซื้อที่จ่ายเงินให้ท่านน่ะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเมื่อ หักกลบกับราคาขายที่ท่านขายได้ กับ ผลผลิตทั้งหมดนะครับ รวมกันแล้วหักค่าใช้จ่ายหักต้นทุนผลิตแล้วท่านเหลือเงินไหม ถ้าไม่เหลือนี่ต้องกลับมาคิดแล้วนะครับคุณช่อฟ้าครับถ้าไม่เหลือเนี่ยต้องกลับมาคิดแล้วว่าต้นทุนอะไรที่มันสูงเกินไป นะครับถ้าเหลือเนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่าอัตราเงินที่เหลือจำนวนเงินที่เหลือต่อฤดูกาลเหมาะสมไหม
อืม ค่ะ
มากไปไหมน้อยไปไหมนะครับท่านต้องตัดสินใจดูแล้วว่าท่านจะทำต่อหรือเปล่า นะครับโอเคนะครับนี่คือหลักการที่
อืมค่ะ
ผมพยายามแยกแยะให้ท่านเห็นว่าทำไมท่านต้องจดทำไมท่านต้องคิดต้นทุนทุกอย่างครับคุณเจ้าฟ้า
ก็ นิดนึงค่ะคือคิดว่าถ้าบวกลบคูณหารออกมาแล้วมันขาดทุนนะคะก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดว่าเลิกผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันต้องกลับมาดูก่อนว่าต้นทุนที่คุณจ่ายไปอ่ะพอจะปรับปรุงอะไรให้ลดลงได้บ้างอย่างนั้นนะคะ
ใช่ ครับ
ก็ต้องลองทำดูก่อนแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้วทำทุกอย่างแล้วขาดทุนก็คือเลิกอันนั้นคือเลิกแน่นอน
ถูกครับ ครับครับต้องพยายามให้เต็มที่ก่อนนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะต้องลองดู
กลับมาทบทวนกลับมาพัฒนาตัวเองก่อนนะครับ
ได้ค่ะ เราไปค่าใช้จ่าย
ทีนี้เราผมขออนุญาต
ต่อไปเลย
ต่อในค่าใช้จ่ายตัวถัดไปนะครับ
ค่ะ
คือค่าใช้จ่ายตัวถัดไปเนี่ยมันเหมือนเป็นค่าสาธารณูปโภคนะครับสาธารณูปโภคนะครับ
ค่ะ
ที่ใช้ในธุรกิจนั้นๆใช้ในกิจกรรมนั้นๆนะครับธุรกิจที่เป็นเกษตรก็ตามก็มีค่าใช้จ่ายตัวนี้ด้วยนะครับผมต้องให้ท่านดูรอบๆตัวท่านนะครับว่า ท่านใช้วิธีไหน ผมยกตัวอย่างเช่นเวลารดน้ำผักเวลารดน้ำต้นไม้ในสวนของท่านในไร่ของท่านเนี่ย ท่านใช้แรงงานคนหรือท่านใช้ไฟฟ้าสูบน้ำนะครับถ้าท่านใช้ไฟฟ้าสูบน้ำท่านต้องคิดค่าสูบน้ำขึ้นมารดน้ำด้วยนะครับ
อืม
ต้องแยกแยะให้ดีโดยเฉพาะในครัวเรือนเนี่ยท่านอาจจะต้องมีวิธีประมาณการละ เพราะว่าทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าที่ใช้ ในครัวเรือนกับไฟฟ้าที่ใช้ในสวนท่านอาจจะไม่ได้แยกมิเตอร์หรอกครับโดยชีวิตจริงนะครับ
อืม
แต่วิธีสังเกตง่ายๆก็คือก่อนที่ท่านจะ ปลูกผัก ไว้ข้างบ้านไว้หลังบ้านเนี่ยท่านใช้ค่าไฟเท่าไหร่อะครับโดยปกติในชีวิตประจำวันของท่าน ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็ใช้ประมาณการเอาก็ได้ครับในเริ่มต้นที่ท่านไม่ได้แยกมิเตอร์
อืม
นะครับก็ประมาณการว่าส่วนที่เพิ่มมาสำหรับการปลูกผักเนี่ยท่านต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มเท่าไหร่อันนั้นก็คิดเป็นค่าไฟในการสูบน้ำก็พอได้ครับ หรือถ้าท่านใช้เครื่องที่เป็นน้ำมันนะครับไอ้เครื่องสูบน้ำที่ใช้น้ำมันท่านก็ต้องคิดค่าน้ำมันนั้นด้วย
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้มันคือสาธารณูปโภคสำหรับการผลิตนะครับเป็นค่าโสหุ้ยอ่ะถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมถ้าเป็นออฟฟิศเนี่ยก็คือค่าโสหุ้ยในการผลิตนะครับค่าสูบน้ำค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันนะครับอันนี้เป็นหมวดหนึ่งเลยต้องเก็บให้ครบนะครับว่าท่านมีค่าโสหุ้ยอะไรบ้างในการผลิตในแต่ละฤดูกาลนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายตัวสำคัญตัวหนึ่งละครับยิ่งค่า น้ำมันสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย นะครับถ้าท่านใช้ดีเซลอยู่เนี่ย ถึงวันหนึ่งรัฐก็ไม่ได้อุดหนุนดีเซลแล้วนะครับคุณช่อฟ้าครับ
โอ
ท่านต้องเตรียม้แล้วครับว่าในฤดูกาลถัดไปค่าน้ำมันดีเซลท่านถูกกระทบแน่ๆนะครับคุณช่อฟ้า
ค่ะ อืมอันนี้ก็ เป็นความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าในทางธุรกิจคงต้องเผื่อเอาไว้ ก็วิธีคิดก็ง่ายดีนะคะก็คิดว่าก่อนทำเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกต่างๆเหล่านี้มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราพอเราลงมือ
ครับ
ทำธุรกิจตัวนี้แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาเท่าไหร่ก็เอาตัวนั้นราคาง่ายๆส่วนต่างก็คือส่วนที่เราเอามาทำผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
ครับเอาเบื้องต้นไปก่อนนะครับแต่พอท่าน ทำเป็นเรื่องเป็นราวขยายกิจการใหญ่ขึ้นผมก็เชื่อว่าท่านคงแยก มิเตอร์ออกมาต่างหาก นะครับ
ค่ะ
สำหรับใช้ในสวนสำหรับใช้ในไร่ของท่านนะครับ
อืมค่ะ ค่ะเออแต่ดิฉันมานึกถึงโซลาร์เซลล์นะคะ
ครับ
คุณกันตพลโซลาร์เซลล์นี่ก็ประหยัด
ดีเลยครับดีเลย
ค่าไฟไปได้แต่ว่าโอเคลงทุนเบื้องต้นอาจจะสูงนิดนึงก็ต้องไปลองคำนวณดูนะคะลองคำนวณดูค่ะอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ แต่ก็ น่าสนใจมากผมเห็นหลายหลายสวนแล้วครับผมเห็นมาหลายสวนแล้วครับที่เป็นสวนผักนะครับใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำรดน้ำผักครับ แล้วก็
อืม
ผมคิดว่าคุ้มทีเดียวคุ้มนะครับโดยหลักคิดแล้วน่าจะคุ้มเพราะว่า สวนผักเนี่ยใช้ในเวลากลางวันเยอะด้วยครับ เพราะนั้นในเวลากลางวันแสงแดดดีการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ก็ดีแล้วก็ท่านก็ใช้รดน้ำผักในช่วงเวลากลางวันเป็นหลักอยู่แล้ว
ก็ อันนี้ก็ถ้า จะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยค่ะมันอยู่ที่ว่าโซลาร์เซลล์อันนั้นน่ะผลิตไฟให้กับสวนของคุณได้เท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยบางพื้นที่ เจอแดดเปรี้ยงๆนะคะแต่ความเข้มของแสงเนี่ยไม่พอนะคะพี่กันตพลคือ
อืมครับ
แดดเหมือนกันนะแต่ที่หนึ่งอ่ะจะเจเนเรตไฟได้เยอะกว่านะคะที่ท่านทราบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยดูให้ได้นะคะเพราะว่าคนที่เขารับติดตั้งเนี่ยค่ะเขาจะบอกได้เลยว่าแสงเนี่ยมันจะผ่านที่ของเราตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงช่วงนี้น่าจะมีความเข้มเท่านี้เพียงพอที่จะผลิตได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเราถึงจะมาคำนวณว่าถ้าเราลงทุนติดโซลาร์เซลล์ไปแล้วสมมติ100,000เราจะได้ไฟคืนมาเดือนละ
ครับ ครับ อื ม
3,000 2,000 ก็แล้วแต่แล้วดูซิว่าคุ้มไหมแต่ถ้าบางที่ความเข้มของแสงเขาไม่พอเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะไม่คุ้มค่ะอันนี้ก็ต้องมาเทียบกันว่าถ้าใช้น้ำมันหรือใช้อย่างอื่นจะคุ้มกว่าไหมนะคะเพราะทุกอย่างถึงบอกว่าถ้าเรามีตัววัดเรามีการจดเราจะเปรียบเทียบได้แล้วก็นำไปสู่การ
อ๋อครับครับ
แก้ปัญหาได้นะคะอันนี้ก็ลองไป
ครับครับดีเลยครับ
ให้ผู้เชี่ยวชาญมาดูได้ค่ะพี่กันตพลค่ะ
ดีเลยครับดีน่าสนใจครับที่ข้อเสนอที่คุณช่อฟ้าเติมมาในเรื่องของการคิด ที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ก็ต้องศึกษา
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับต้องศึกษาว่าคุ้มหรือเปล่านะครับน่าสนใจครับขอบคุณช่อฟ้ามากครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญทีเดียวแล้วยิ่งถ้าเรา ต้อง คิดในสภาพแวดล้อมของการขายของเราด้วยนะครับว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องขนผลผลิตของเรา ไปถึงมือผู้บริโภคไปถึงมือผู้ซื้อผลผลิตของเราเนี่ยไกลมากน้อยขนาดไหน นะครับที่ผมเรียนตัวนี้ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของค่าขนส่งล่ะครับคุณเจ้าฟ้า นะครับค่าขนส่งผลผลิตจากสวนเราจากไร่เราไปจนกระทั่งถึงตลาดเนี่ย
อืม
ไกลแค่ไหนเพราะว่า ปัจจุบันค่าขนส่งแพงขึ้นมาก
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็แนวโน้ม ของปีนี้ทั้งปีผมก็ยังเชื่อว่า ค่าขนส่งที่กระทบจากค่าน้ำมันเนี่ยเป็นภาระหนักมาก ของทุกธุรกิจเลยครับของธุรกิจเลยที่จะต้องคำนวณแล้วก็ต้องไม่ละเลยเพราะว่าผลกระทบมันสูงจริงๆครับ ถ้างั้นก็คือผมฝากว่า
อืม
พิจารณาให้ดีครับว่าต้นทุนทุกอย่างเนี่ยอย่าลืมรวมค่าขนส่งที่ถูกกระทบไปสูงมาก นะครับแล้วรวมต้นทุนให้ครบ กว่าที่ท่านจะส่งผลผลิตถึงมือตลาดถึงมือผู้บริโภคเนี่ยภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนในการขนส่งเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่
อืมค่ะอันนี้ก็ถ้าเป็น เขาเรียกว่าผลิตสเกลที่ใหญ่นะคะอันเนี้ยโหมันจะยิ่งแบบกระทบมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จริงครับสเกลที่ใหญ่และส่งไกลนะครับ
อืม
แต่ถ้าท่านย้อนไปตั้งแต่ตอนแรกๆที่เราคุยกันนะครับถ้าท่านผูกปิ่นโตกับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันนะครับการถ้าท่านขายผลผลิตอยู่หน้าสวนของท่านหน้าบ้านของท่านอันนี้ค่าขนส่ง ก็ไม่มีเลยหรือน้อย นะครับซึ่งผมคิดว่า เกษตร SME ในช่วงเริ่มต้น น่าสนใจที่จะมองถึงตลาดใกล้บ้านนะครับร้านหมูกระทะหน้า ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับหน้าหมู่บ้านนะครับ ภายในชุมชนเดียวกันร้านค้าผักในชุมชนเดียวกันหรือท่านจะขายตรงเองอยู่ที่หน้าบ้านหน้าสวนของท่าน นะครับอันนี้น่าสนใจครับแล้วก็ต้นทุนเรื่องการขนส่งก็ควบคุมได้นะครับแต่ณวันที่เราขยายขนาดขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นผลผลิตเยอะขึ้นต้องไปส่งไกลขึ้นต้องมาส่งถึงตลาดกลางเกษตรในจังหวัดอื่นนะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องใหญ่ละนะครับเรื่องต้นทุนขนส่งครับ
อืม อันนั้นต้องมีเขาเรียกว่าผลิตผลที่มากพอที่จะขนไปทีแล้วคุ้มนะ
แล้วคุ้มนะครับ
แบบนั้นค่ะ แต่ถ้าเราผูกปิ่นโตกับหมูกระทะข้างบ้านเนี่ยดิฉันว่า work <laughs> สำหรับรายเล็กๆนะคะ SME
สำหรับเริ่มต้นนะครับ
คือ ไม่ต้องเครียดค่ะก็คือเขามารับถึงที่ใกล้ๆแล้วมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ
ซึ่งผมเชียร์นะครับถ้าทำเกษตรในระยะเริ่มต้นอยากจะเป็น
สบายใจอันนี้
SME ในระยะเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราทำแล้ว ควบคุมต้นทุนได้ขายในระยะใกล้ได้เนี่ย ผมว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจแล้วเราก็จะทำให้เกิด SME เกษตรที่อยู่ได้เนี่ยเยอะเยอะขึ้นนะครับ ในเมื่อท่านมีฝีมือมีความเชี่ยวชาญในการปลูกแล้วตลาดรอบๆบ้านท่านนั่นแหละครับน่าสนใจที่สุด
อืม
แล้วผมมองไปในระยะปีนี้ปีหน้าปีถัดๆไปนะครับเรื่องอาหารการกินนี่สำคัญมากเลย
อืม โอ้
สำคัญที่สุดเลยครับในภาวะที่ข้าวยากหมากแพงเนาะ
ค่ะ
ไทยคนไทยสมัยก่อนเราเรียกยุคข้าวยากหมากแพงเนาะ
อืม
เราจะไม่พูดว่ามันเป็นเงินเฟ้อสูงมีอะไรอย่างนี้ครับแต่มันก็
<laughs> เห็นภาพนะข้าวยากหมากแพงมาเงินเฟ้อแล้วมันคืออะไรอะไร
สะท้อนภาพเลยครับ สะท้อนภาพเลยว่ามันข้าวมันหายากหมากมันแพงนะครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าท่านทำ SME เกษตรแล้วขายรอบๆตัวท่านได้รอบๆบ้านท่านได้เนี่ยผมคิดว่า มันเหมาะอ่ะมันช่วยสังคมนะครับช่วยชาวบ้านช่วยเพื่อนบ้านแล้วท่านก็มีรายได้ด้วย
อืม
ต้นทุนท่านก็ถูกลงด้วย
เป็นเป็น
ผมเชียร์ครับให้ทำเกษตรเล็กๆและขายรอบๆบ้าน
มันจำเป็นนะคะดิฉันว่าเริ่มคิดได้แล้วอะค่ะเพราะว่า วิกฤตเนี่ยไม่รู้มันจะมาอีกเมื่อไหร่ยังไงตอนนี้ก็ยังอยู่ในวิกฤตนะคะไม่ใช่มา <laughs> ยังไม่หมดเลยโควิดเอ่ยสงครามเอ่ย
ใช่ ใช่ใช่แล้ววิกฤตที่แรง ใช่ครับวิกฤตที่จะแรงที่สุดสำหรับทุกสังคมนะไม่ต้องมองไปสังคมโลกกับมองบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าเรื่องอาหารการกินนะ
อืม
เรื่องอาหารการกิน
ปัจจัยสี่ค่ะ
ปัจจัยสี่นะครับสำคัญมาก เราต้องมีของบริโภคอะแล้วก็สำคัญของบริโภคที่
ก็
คุณภาพดีปลอดภัยเนี่ย ผมเชื่อว่าอยู่ได้
ก็
มีคนต้องการนะ
เท่าที่คุยกันในหมู่ชุมชนเล็กๆนะคะในเพื่อนทุกคนก็มีความกังวลค่ะว่าเอ้ยถ้าโควิดมาอีกแล้วถ้ามีนู่นอีกนี่อีกเนี่ยสงครามอีกจะเอาอะไรทานกันละเนี่ยเพราะว่าการขนส่งกลับไปไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการมีเขาเรียกว่าแหล่งอาหารในบ้านเราเองเนี่ยปลอดภัยจริงๆแล้วก็หลายท่านเริ่มทำแล้วนะคะก็คือ
ครับ อืม ครับ
ที่ดิฉันไปสัมภาษณ์มาเนี่ยก็ ปลูกผักเขาก็บอกว่าเขากินผักได้อ่ะ2
ครับ
เดือนเขากินได้เลยเขาอยู่ได้ละอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ
อื ม
เรียกพออยู่ได้ถ้าในยามวิกฤตนะคะแต่ถามว่าถ้าอยู่ด้วยคุณภาพอาจจะไม่ได้คุณภาพแต่ว่าในยามนั้นออกไปไหนไม่ได้ซื้ออะไรไม่มีเนี่ยการที่มีอาหารอยู่ในบ้านเราเองเนี่ยปลอดภัยค่ะแล้วก็เขาเรียกว่ามีความมั่นคง
ครับ ครับ มีความมั่นคงอืม
ใช่ค่ะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
ตอนนี้หลายคนก็เริ่มสะสมพื้นที่ปลูก เมล็ดพันธุ์นะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนะคะเนี่ยเพื่อนๆค่ะก็ต้นทุนต่างๆก็ได้
ครับครับ
เราก็ได้เกริ่นมาหมดแล้วนะคะพี่กันตพลคะมีเตรียมดิฉันทวนนิดนึงว่าเรื่องตั้งแต่การเตรียมดินแน่นอนแล้วปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรทั้งหลายก็ต้องมีดินนะแล้วก็มีเรื่องของปุ๋ยนะคะปุ๋ยจากเคมีอินทรีย์ก็จดมาเรื่องของการเพาะต้นกล้าแน่นอนก่อนจะมาเป็นต้นใหญ่มันจะต้องมีการเพาะต้นกล้าแล้วก็ไปลงปลูกอีกทีหนึ่งถ้ามีการทำขั้นตอนนี้ก็ต้องรวมเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็มีการกำจัดแมลงเราต้องมียากำจัดแมลงเรื่องของแรงงานอันนี้ก็ต้นทุนสูงทีเดียวนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สาธารณูปโภคน้ำมันไฟฟ้า การทั้งหลายเอามาคิดให้หมดและอีกอันนึงที่สำคัญตอนนี้คือค่าขนส่งยิ่งไกลก็ยิ่งแพงนะคะถ้ามันไม่เยอะพอก็อาจจะไม่คุ้มอันนี้ต้องคิดดีๆค่ะถ้าเล็กๆก็เริ่มต้นจากใกล้ๆบ้านก่อนก็จะเซฟเรื่องค่าขนส่งไปได้เยอะเลยค่ะโอ้วันนี้เราก็ได้ต้นทุนครบถ้วนแล้วนะคะ
ครับ
คราวหน้าเราคงต้องเชิญพี่กันตพลมาแล้วค่ะว่าหลังจากเราทราบต้นทุนแล้วอ่ะรู้เราจะทำยังไงต่อไปดีที่จะให้ขายเราได้กำไรนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกันตพลแก้วมณีมากค่ะที่มาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่กันตพล
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่อนข้างครบถ้วนนะคะแต่หากตกข้อใดนะคะสามารถที่จะไลน์มาบอกพวกเรากันได้ด้วยนะคะ @ นะคะ BIG Big แล้วก็ 3 เลข 3 ค่ะ